ค่ะพบกับช่อง nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่แท้ล็อตใหม่กันนะคะ ก็คือนี่เลยคาบิบาราซานะคะ เป็นแบบรองเท้านะคะนี่เลย มีทั้งหมดสามแบบนะคะ ก็จะมีเป็น สีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มี สีส้ม ก็มีเป็นสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวสกุชี่กันเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ จะเป็นรองเท้าคาบิเนาะ นี่นะคะก็เป็นรองเท้านะคะเป็นอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแท็กนะคะ แท็กของคาบิบาราซานนะคะ นี่นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ราคานะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็นุ่มสโลว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบเลยค่ะ นี่นะคะ นุ่มสโลว์ทุกชิ้นเลยนะคะ สีช็อกโกแลตก็น่ารักมาก คือขนาดแบบใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ คือแบบเหมือนแบบรองเท้าของจริงเลย นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ที่ชื่อคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็ ใส่รองเท้าเดิน ตัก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 น่ารัก